วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาปรัชญาการเมือง สาขารัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ดร.สืบสวัสดิ์ วุฒิวรดิษฐ์ ขอบคุณครับ อัลฟารอบีนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักคิดผู้ยิ่งใหญ่นะครับของชาวอาคักสถานนะครับตำนานแห่งภูมิปัญญายุคกลางครับ อาคักสถานนะครับเป็นประเทศใหญ่อันดับ 9 ของโลกนะครับที่หลายคนมองว่าเป็นหนึ่งในผู้นำเอเชียกลางนะครับมีความสัมพันธ์กับไทยมานานกว่า 28 ปีนะครับและเป็นอีกหนึ่งประเทศหนึ่งที่มีความร่ำรวยทางวัฒนธรรมครับ นี่นะครับนี่เป็นบ้านเกิดของอัลฟารอบีนะครับนักวิทยาศาสตร์และนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ของโลกนะครับตำนานแห่งภูมิปัญญายุคกลางนะครับที่เพิ่งครบวาระเฉลิมฉลอง 1,150 ปีนะครับชาตกาลไป เมื่อปี 2563 ครับ อัลฟารอบีนะครับเกิดเมื่อปี 870 นะครับในเมืองฟารับนะครับปัจจุบันคือเมืองอันทราอันดับโด่งดังนะครับตั้งอยู่ในจุดที่มีแม่น้ำเอริสรวมกัน จากนั้นไปศึกษาและทำงานในเมือง บูคาราและซามากันนะครับปัจจุบันอยู่ในเมือง อุซเบกิสถานนะครับทั้งยังอาศัยอยู่ในแบก แดดศูนย์กลางของวัฒนธรรมและ การเมืองของกาลิฟอาหรับนะครับเป็นเวลานาน อัลฟารอบีใช้ชีวิตช่วงท้ายในไคโร อาเลปโปและดามัสกัสอยู่อย่างมีความสุขก่อนจะเสียชีวิตลงในเดือนธันวาปี 950 นะครับ ที่อามัสกัสด้วยวัย 85 ปี นักปรัชญาผู้นี้ได้อ่านงานของอริสโตเติล เพลโตและนักปรัชญาโบราณคนอื่นในภาษาต้นฉบับนะครับจนกลายเป็นผู้หนึ่งในผู้ก่อสร้างสำนักปรัชญาแนวคิดผล นิยมจัดนะครับในโลกของตะวันออกและได้สมญานามว่าบรมครูคนที่สองถัดจากอริสโตเติลครับ อัลฟารอบีทิ้งมรดกทางวิทยาศาสตร์ให้คนรุ่นหลังจำนวนมหาศาลรวมถึงบทความราว 200 ชิ้นควบคุมความรู้หลากหลายสาขาผลงานนะครับ ต้นฉบับที่โด่งดังที่สุดในวงการยกย่องว่าเป็นตำรับของอัลฟานะครับ ซึ่งผลงานชิ้นหลังนี้ได้รับการแปลส่วนจากภาษาฝรั่งเศส ทำให้เขามีเรื่อง ชื่อเสียงมากใน เฉพาะทวีปยุโรปครับดร.ศาสตราจารย์จรัญ มะลูลีมนักวิชาการด้านตะวันออกกลางศึกษากล่าวถึงอัลฟารอบีว่าในเวทีประชุมนานาชาตินี้ได้ประชุมกันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่าอัลฟารอบีเป็นผู้ที่มี คำนึงถึงความยุติธรรมเสมอและความเสมอภาค ความสุขของมนุษย์ งานของเขาจึงพูดถึงความ รู้สึกภายในที่เชื่อมโยงกับโลกภายนอก ได้รับการยอมรับจากนักคิดตะวันตกเพราะทำงานของนักปราชญ์ชาวกรีกมาตีความ นำความรู้ทางอิสลามและความเป็นนักปราชญ์ไปด้วยกันทำให้ได้พูดภาษาง่ายๆ คืองานของฟารอบีมีอิทธิพลต่อยุคฟื้นฟูศิลปวิทยากรของยุโรป รวมถึงนักคิดยุโรปหลายคนในยุคหลังที่มักพูดถึงเขาอยู่สม่ำเสมอ ราอูชัน เยสบูลาโตวา เอกอัครราชทูตคาซัคสถานของประเทศไทย กล่าวในเวทีเดียวกันว่า ความทันสมัยของอัตลักษณ์แห่งความ คาซัคสถาน ซึ่งดำเนินไปบนพื้นฐาน เอกลักษณ์ของชาติ การรักษาผลประโยชน์ทางวัฒนธรรมทั้งในอดีตและปัจจุบัน และการเสริมสร้างรากฐานของวิญญาณของ จิตสำนึกแห่งชาติล้วนอาศัยภูมิปัญญาของครูคนที่สองผู้นี้การสอนของอัลฟารอบีมีส่วนขยายพื้นที่ทางการศึกษาและการตื่นรู้ในสังคมคาซัคสถาน ปลูกฝัง ความรักชาติ ความสง่าผ่าเผย และพัฒนาการอันเหมาะสมของพลเมือง คาซัคสถานเคารพ มรดกของอัลฟารอบีอย่างยิ่ง ซึมซับคำสอนและรวบรวมความคิดของเขาไว้ในโครงการต่างๆอีกมาก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ